มาเล่นกับน้องปีใหม่ ปีใหม่แม่นี่อายมึง นี่นะคะพี่ของเขา เจ้าธันวา เจ้าธันวาลูกช้างอุดรนะคะ มึงแม่ของเขาเนี่ย นี่ไงน้องของเขา เป็นหลานเบิ้มพันล้านนะคะ พ่อพันธุ์เป็นลูกเบิ้มพันล้านค่ะ แม่บ้านๆเบิ่งใจลูก ปานเพชรให้ลูกม้าแบบ ตัวยาว ขายาว แม่บ้านๆร้อยสามสิบสี่สามสิบห้า ปล่อยออกมาเรียนรู้โลกกว้างแล้ว ปีใหม่ หนึ่งเดือนแล้วนะคะ น้องปีใหม่เกิดวันที่ เก้า เก้ามกรา เดือนกว่าๆแล้วพี่น้อง คอหนาๆกำลังหัดกินฟาง ปีใหม่ แม่ ดื้อ ส่วนพี่น้ำชายังอยู่ในคอกพูนอยู่ วันนี้เราเอาแม่พูนซับเข้าคอกล้อคลอดนะคะ ล้อคลอดละ ย้ายตำแหน่ง เอาดารามาไว้มองเดินค่ะ มองเดิมค่ะ จุดเดิมที่เขาคลอดลูกตรงนี้นะคะ เอาออกจากคอกนั้นมานี่ ตรงนั้นก็เอาพี่น้ำฝนค่ะ ไปไว้แทนแม่พูน เด็กๆมานอนกันตรงนี้เลย น้องมุกดา มุก เอ้ย มานี่ฮะ มานี่ค่ะ มุกดาอยู่นู่น ตัวนี้บิ๊กจิ๋ว ตัวนี้เจ้าช้างนะคะ ช้างน้อย ธันวาค่ะ ลูกแม่ดารา กระบาลไง นี่พี่ซ้ายของเขา อันนั้นน้องสาวเขา <laughs> เรียนรู้โลกกว้างแล้ว ปีใหม่ ไม่จ้าไม่ แม่เพิ่นหายหายเนี่ย หงุดหงิด แม่ดาราอย่าเล่นเสียกเด้ลูก เอามาไว้ตรงนี้ เพราะว่ามื้อนี้ก็ได้เอาแม่พูนซับนะคะ ไปไว้คอกล้อคลอดตรงนั้น ตรงนู้นค่ะ ล้อคลอดนะคะ ส่วนตรงนี้ก็พี่ปรารถนาและแม่ดาราค่ะ มาจอบเบิ่งเด็กน้อย เอาออกมามื้อนี้ มา อย่าดื้อลูก อย่าดื้อ ไฟหลอดนั่นเป็นอย่างค่อยดับบุญนั่นน่ะ หลอดนั้นน่ะ มาลูกมา มานอนข้างพี่เนี่ยมาลูกมา แม่มึงหูจักความ อืม ดูหน้าตานะคะ <laughs> ไอ้ยาไม่ แม่ไม่ พี่ไม้ ฟันสี่เล่ม แม่แม่ แม่ แม่ พี่ของเขา <laughs> สำหรับคลิปนี้วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ